สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปูวงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก สืบเนื่องจากนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า ในเร็วๆนี้จะเสนอ กฎหมาย เข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรี เรื่องการ เก็บ ภาษีรถติด โดยจะเก็บ คันละห้าสิบบาท ทุกวันในเขตกรุงเทพมหานคร ก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ภาษีรถติด เพื่อลดการ ใช้น้ำมันและเผาผลาญ สาร คาร์บอนจากควันรถ และทำให้โลกร้อนนั้นในอังกฤษก็ใช้ครับแต่อังกฤษนั้น ระบบโทรคมนาคม ระบบรางในเมืองหลวงในกรุงลอนดอนนั้น เขาพร้อม ส่งประชาชนถึงทุกที่ครับ เขาจึงใช้ได้ครับ แต่นี้ในประเทศไทย ค่ารถไฟฟ้า ที่รัฐบาล บอกว่า จะเก็บยี่สิบบาทตลอดสายทำได้สายเดียวครับ คือสายสีแดง ซึ่งมีรัฐวิสาหกิจถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงทำได้ สายอื่นยังแพงอยู่ คุณจะมาเก็บภาษีรถติด ทุกวัน วันละห้าสิบบาทถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ใช้รถวิ่งในกรุงเทพมหานคร ค่ารถไฟฟ้า ก็ยังแพงอยู่มีถูกสายเดียวสายสีแดงยี่สิบบาทตลอดสาย แล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพ จะเอาเงิน มาใช้จ่ายค่าครองชีพ ได้อย่างไรครับ และรถเป็นล้านคันในกรุงเทพ จะทำอย่างไรครับ นี่รัฐบาลวางแผนหรือยัง ประเทศอังกฤษที่เขาทำได้เขาวางแผนรองรับหมดครับ ไม่ใช่อยู่ๆจะมา ประกาศเป็นกฎหมาย เก็บ ภาษีรถติด ใครขี่รถเข้ากรุงเทพ ก็เก็บคันละห้าสิบบาทโดยติดกล้องวงจรปิด ทุกเส้นทางของกรุงเทพมหานคร ที่เป็นเส้นทางเข้ากรุงเทพนั้น ผมว่ารัฐบาลต้องคิดใหม่นะครับ นี่จะเป็นการเพิ่มภาระอย่างมหาศาลให้ ประชาชนคนทั่วไป ที่เขายังใช้รถ ทำมาหากินในกรุงเทพอยู่ เติมน้ำมันแพงไม่พอ ยังจะมาเก็บภาษีรถติดอีก ทุกอย่างรัฐบาลเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง จะยกตัวอย่างกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษมาอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะเขามีความพร้อมทุกด้าน ค่าครองชีพประชาชนเขาเขาก็ช่วย เขาถึงทำได้ ไม่ใช่มานั่งคิดเอาแล้วก็จะ ทำเหมือนประเทศอังกฤษทั้งๆที่ประเทศไทยไม่พร้อมหลายด้าน รถไฟฟ้าทุกสายทำได้ ยี่สิบบาทตลอดสายหรือยังครับ ทำได้หรือยังครับ แล้วจัดหมวดหมู่พ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถทำมาหากินในกรุงเทพมหานครนั้น จะทำยังไงครับ นี่เป็นการเพิ่มภาระนะครับ พี่น้องแท็กซี่พี่น้องรถตู้โดยสาร พี่น้องที่ต้องใช้รถในการค้าขายทำมาหากินทุกวันนี้ก็จะไม่พอกินอยู่แล้วจะมาเพิ่มภาษีรถติดอีก วันละห้าสิบบาทอีก พรรคเพื่อไทยคิดดีแล้วเหรอครับ นี่เป็นการเพิ่มภาระให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยทั่วไปนะครับ หากินก็ยากลำบากเศรษฐกิจก็ตกต่ำ มาเพิ่มภาระ ภาษีรถติดอีกวันละห้าสิบบาทอีก โดยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากพรรคเพื่อไทยบอกว่า เพื่อกระตุ้นให้คนไปใช้รถไฟฟ้า รถในกรุงเทพจะได้ไม่ติดแล้วพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถทำมาหากินล่ะครับ รัฐบาลมีอะไรรองรับครับ ไปดูตัวอย่างประเทศอังกฤษนั้น ต้องดูตัวอย่างทุกด้าน ไม่ใช่ยกมาเป็นเพียงบางตอน แล้วจะมาบังคับให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ที่หาเช้ากินค่ำเพิ่มภาระให้อีก เก็บวันละห้าสิบบาทเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายครับ คุณเอากล้องวงจรปิดมาติดถนนทุกสายที่วิ่งเข้ากรุงเทพ ถ่ายทะเบียนเขาไว้ พอเขาไม่จ่ายภายในสองปีกฎหมายใหม่ ก็ฟ้องศาลทุกราย ปรับดอกเบี้ยปรับเงินต้นอีก จ่ายก็ไม่พอกินเขาแล้วประชาชนคนไทยจะทำยังไงครับ นี่เป็นนโยบายที่ ฝากเสียงดังๆไปถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่า ขอให้ทบทวนให้ดี การจะออกกฎหมาย การจะออกมติคณะรัฐมนตรีการจะออกกติกาต่างๆนั้นต้องไม่เพิ่มภาระและความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่หาเช้ากินค่ำ ต้องเป็นการช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระ เพราะทุกวันนี้การทำมาหากินก็ฝืดเคืองอยู่แล้วครับนี่ประเด็นแรกที่ ส่งเสียงดังๆและช่วยกันแชร์ถึง รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ให้คิด ให้รอบคอบให้รอบด้านเพื่อประชาชน คนไทยจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับ ประเด็นที่สอง เรื่องวันนี้ คุณแสวงบุญมี นายทะเบียนพรรคการเมือง ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานข่าวว่า เมื่อเร็วนี้นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง ได้พิจารณาหกคำร้องที่มีผู้ร้องขอให้กกต.พิจารณาสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมอีกหกพรรค จากเหตุนายทักษิณชินวัตรซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรค กระทำการครอบงำชี้นำและ หกพรรคการเมืองยินยอมให้นายทักษิณครอบงำชี้นำ โดยเห็นว่าคำร้องมีมูลและมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินการสอบสวนและมีความเห็นเสนอ โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน แต่สามารถขอขยายได้อีกครั้งละไม่เกินสามสิบวันจนกว่าจะแล้วเสร็จ จากกรณีดังกล่าวมีผู้ร้องที่ถูกระบุว่าเป็นบุคคลนิรนามนายแพทย์ วรงค์เดชกิจวิกรมประธาน พรรค ไทยภักดีนายเรืองไกรลิกิตวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ นายพรุษบรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว ชาว สองพันหก เป็นผู้ยื่นคำร้องอ้างถึงพฤติกรรมของนายทักษิณทั้งที่แกนนำหกพรรคร่วมรัฐบาลเดิมไปร่วมประชุมกับนายทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อพิจารณาเสนอ ชื่อบุคคลที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรี หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน สิ้นสุดลงการให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณชินวัตรหลายครั้งเกี่ยวกับการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีระหว่างการจัดตั้งรัฐบาลการชี้นำพรรคเพื่อไทย ในการเลือกพรรคร่วมรัฐบาลการนำวิสัยทัศน์ที่นายทักษิณได้แสดงไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายรัฐบาล โดยผู้ร้องเห็นว่าเข้าข่ายขัดมาตรา ยี่สิบเก้า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่ห้ามมิให้บุคคล ผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคกระทำการใดๆอันเป็นการ ควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรม ของพรรคการเมือง ไม่ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมและการที่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลเดิมหกพรรคยินยอมให้บุคคลอัน ซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็เข้าข่ายขัดมาตรา ยี่สิบแปด ซึ่งหากการสอบสวนพบว่าเป็นความผิดก็จะเป็นเหตุให้นายทะเบียนพรรคการเมืองเสนอต่อ คณะกรรมการการเลือกตั้งให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสามของกฎหมายเดียวกันด้วย นี่ก็เป็นเหตุ ที่มีผู้ไปร้องว่านายทักษิณชินวัตรทึ่ง ถูกตัดสิทธิทางการเมืองและไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย มาครอบงำมาควบคุม ซึ่งผิดกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง นี่ก็ต้องติดตามและจับตาต่อไปว่า จากข่าวลือกกต.มีเทปบันทึกเสียงบันทึกภาพ ว่านายทักษิณได้ทำการครอบงำ ควบคุมพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมเดิมอีกหกพรรคเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนั้น ถ้าเอกสารหลักฐานชัดเจน ไม่มีทางอื่นครับยุบพรรคครับ พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลเดิมอีกหกพรรค นี่เป็นประเด็นการเมืองที่น่าติดตามและจับตาต่อไป ถ้ากกต.มีหลักฐานยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ นี่ยุ่งครับการเมืองไทยระส่ำระสายอีกแล้ว เศรษฐกิจก็ตกต่ำ โรงงานก็ปิดตัว ภัยสงครามก็จะมา การเมืองก็ไม่นิ่งนักลงทุนก็ไม่มีความเชื่อมั่นครับ นี่สารพัดปัญหาเพราะคนคนเดียวครับ เรายังอยากอยู่ในสังคมแบบนี้หรือเปล่า ประเทศไทยขาดโอกาสหลายสิ่งหลายอย่างเพราะคนคนเดียวครับ เพราะนายใหญ่คนเดียวครับ เพราะฉะนั้น นี่ต้องติดตามและจับตาต่อไปว่า บทสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไร และอีกประเด็นหนึ่งที่จะมาชวนคิดชวนคุย วันนี้ทักษิณชินวัตรซุ่มเงียบรายงานตัว ที่ศาลอาญาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ทักษิณย่องรายงานตัวคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ศาลอาญายังไม่ยื่นขอออกนอกประเทศรอบสองศาลนัดสืบพยานครั้งแรกหนึ่งกรกฎาคมปีหน้า สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ศาลอาญาผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้าที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมารายงานตัวที่ศาลอาญา ในคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญายื่นฟ้องในความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง กรณีให้สัมภาษณ์กับเดอะโซซอนมีเดีย ของเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีเนื้อหาพาดพิงถึงสถาบัน ซึ่งก่อนหน้านี้นายทักษิณได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยตีราคาประกันอยู่ที่ ห้าแสน บาท และกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล รายงานข่าวแจ้งว่านายทักษิณชินวัตรไม่ได้ยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกประเทศ หลังก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเตรียมจะยื่นคำร้องขอออกนอกประเทศอีกครั้ง หลังศาลอาญาเคยยกคำร้องไปเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มารายงานตัวโดยวันนี้เป็นไปตามกำหนดเงื่อนไขที่จะต้องมารายงานตัวต่อศาลเดือนละหนึ่งครั้ง ซึ่งการมารายงานตัวในวันนี้ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าทั้งนี้นายทักษิณใช้เวลาไม่นานเพียงประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนายทักษิณก็เดินทางกลับทันที ทั้งนี้มีกำหนดนัดสืบพยานครั้งแรกของคดีนายทักษิณชินวัตรในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ยืดยาวครับ ยืดเยื้อและยาวนานก็ต้องติดตามต่อไปครับ ถ้าผิดจริงนี่คุกต้องกลับไปติดใหม่ครับ คดีชั้นสิบสี่ก็ ยังไม่เคลียร์ มีผู้ไปร้องว่าป่วยทิพย์ นี่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเอาอีกแล้วครับ นี่ประเทศวุ่นวะวุ่นวายเพราะคนคนเดียวครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุย เพื่อ ให้พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคนได้พิจารณาครับ ว่า สมควรที่จะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่แล้วหรือยัง ประเทศเราเสียโอกาสเพราะคนคนนี้มานาน หลายปีแล้วครับ ไม่ใช่ว่ามีการกลั่นแกล้ง ใส่ความแต่อย่างใดครับ การยื่นฎีกาขอพระพระราชทานอภัยลดโทษ ก็ยอมรับว่าทุจริตคอร์รัปชันจริง นี่เขายอมรับเองนะครับ ไม่ได้ใส่ความครับ นี่ทำผิดประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีเทปสัมภาษณ์ชัดเจนครับ เพราะฉะนั้น ผมเข้าใจนะครับว่า ยังมีคนที่รัก ยังมีคนศรัทธาเขาอยู่ แต่เพื่ออนาคตประเทศ เรื่องของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง เป็นเรื่องของทุกคน เรื่องอนาคตลูกหลานไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งเป็นเรื่องของทุกคนครับ วันนี้ ผมมาชวนคิดชวนคุยเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน พิจารณาเลือกตั้งครั้งหน้า ถ้าเราเลือกนักการเมืองหน้าเดิมๆคนเดิมๆประเทศก็จะวุ่นวายเหมือนเดิม ขาดโอกาสเหมือนเดิม และจะเดินถอยหลัง ไปเรื่อยๆนานาอารยประเทศข้างบ้านเราแซงเราไปหมดแล้วครับ ทั้งๆที่ศักยภาพเรามีเหนือเขาทุกอย่าง ติดอยู่อย่างเดียว การเมืองไม่มั่นคง การเมืองไม่มีเสถียรภาพ คนคนเดียวปั่นป่วนทั้งประเทศครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ